ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มีเคล็ดลับความหอมมาบอกต่ออีกแล้วค่ะ
ที่ถืออยู่ในมือซิกตอนนี้นะคะ คือน้ำหอมเนื้อโลชั่นค่ะ
เป็นโลชั่นบำรุงผิวกายเนื้อบางเบาด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เขาอุดมไปด้วยวิตามิน A C E ช่วยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิว ทาไปเลยค่ะ จะบอกว่ากลิ่นเขาหอมมาก หอมตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดฝาทาเลยนะคะ นอกจากจะทาตรงซอกคอแล้วนะคะ ทุกคน อีกจุดหนึ่งก็คือตรงข้อพับค่ะ เป็นจุดที่ทำให้เนื้อน้ำหอมติดทนและกลิ่นฟุ้งกระจายค่ะ แต่จะบอกว่าน้ำหอม Perfume Body Lotion ตัวนี้นะคะ ติดทนมากค่ะทุกคน
ซิกทาไปแค่นิดเดียวแต่กลิ่นหอมเย้ายวนไปทั้งวันเลยค่ะ
และเขายังมีให้เลือกกันถึง สาม กลิ่นเลย
สีชมพูกลิ่น Coco Chain สีฟ้ากลิ่น Moon Paris ม่วง
สี
Prada Candy จะบอกว่าทั้ง สาม กลิ่นหอมมาก เลือกไม่ได้ก็จัดมา สาม ขวดเลยค่ะ
ซิกชอบน้ำหอมเนื้อโลชั่นของเขามากเลยนะคะทุกคน ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะบางเบาที่สำคัญคือหยิบมาทาได้ทั้งวันเลยค่ะ แต้มนิดเดียวแต่กลิ่นหอมมาก ใครอยากตัวหอมเย้ายวนแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ต้องรีบไปสั่งแล้วนะ